ป้าพามาที่ไหนเนี่ย
เพื่อนแนะนำมาเขาบอกถ้ามาที่อุดรต้องแวะที่
ค่ะ ต้องมาร้านนี้
บ้านนาคาเฟ่
ขายอย่างนี้เลยเหรอลูก
ใช่ค่ะ
แล้วใครเป็นคนทำ
ทำเองค่ะ
แจมทำเอง
ใช่ค่ะ
หนูไปเอาสูตรพวกนี้มาจากไหน
ก็เรียนมาบ้างค่ะแล้วก็มาปรับใช้ให้เป็นแบบของเรา
มาปรับสูตร หนูไปเรียนที่ไหนมาลูก
ที่แคนาดาค่ะ
สูตรของแคนาดา
โอ้โห
โอ้
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่พิสตาชิโอค่ะ
ป๋าลองชิมดูสิ
feeling แบบนุ่ม
อันนี้เป็นทาร์ตมันหวานญี่ปุ่นค่ะอันนี้ตามฤดูกาลช่วงนี้มันหวานญี่ปุ่นกำลัง
โอ้ เฉพาะมีมันหวานเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้ตัวนี้ไม่มีน้ำตาลเลย เป็นเค้กที่ไม่มีน้ำตาลเลย